บังเอิญ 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 ยามอยากนอนก็อยากนอน ยามบ่นอนก็เล่น ตามติดชีวิตบังเอิญครับผม มาอยู่นำกันได้ 3 มื้อแล้ว ไปพ้ออยู่กลางทางครับ ยูเทิร์น รถเกือบเหยียบ จอดรถ เอามานำ เอามาเลี้ยง ยังน้อยอยู่ ประมาณเดือน 2 เดือน เอาติดตามมันครับ สิเป็นจั่งใด บังเอิญตื่น บังเอิญ เสย 3 มื้อที่มาอยู่นำกันครับ งอแง ขี้อ้อน บังเอิญขี้อ้อน